โอ้ขนาดมันลงไปแล้วนะ เนี่ยตีอย่างเงี้ย
แล้วมันมาเงียบๆเลยนะเอ้าวูบปลาใหญ่นะใหญ่นะ ใช่ไหม โดนเลย ระวังไหลนะ มันจะไหลนะ เอ้าลูกหมู
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันที่อ่างเก็บน้ำแม่ท่าแพครับโอ้น้ำขึ้นมาล้นสปริงเวย์เลย ตอนนี้เขาก็เริ่มระบายน้ำออก โอ้น้ำเยอะมาก อากาศเย็นนะครับ ลมหนาวตอนเช้าเนี่ยโหค่อนข้างแรง เรายังมองไม่เห็นอะไรเลย เราจะมาตามล่าหาปลากระสูบปลาชะโดปลาช่อนปลากายนะครับ จะเจอตัวอะไรกันบ้างวันนี้เรามาตามชมกันเลยนะครับ ไป ยามสาย จะเจออะไรกันบ้าง ลมแรงอยู่มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย แรงมาก
ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
ไหลเลยเหรอหรือว่าปุ้ย
ไหล
เป็นปลาตอนเลย บอส่งหน่อยส่งหน่อยหยุดเลือดโอ้โห
โดน
เอาอีก
โอ้
นี่มานี่
ตามถึงนี่ลอยอยู่นี่ มันจิบขึ้นมาไง
เห็นจิบเหรอ
โอ้
จิบหรือว่าอะไร
มันจิบขึ้นมา
3-4 ทีอะโอ้โหดีแล้ว
แล้วก็ลอยอยู่ข้างเรือเห็นอยู่เมื่อกี้
ก็ลอยอยู่ข้างเรือเนี่ยเมื่อกี้ ไม่เดี๋ยวมันขึ้นจิบนะ
แม่งโคตรโหดเลยอ่ะ
ซัดเร็ว
เนี่ยมันจิบขึ้นมาอย่างนี้ไงตีซ้ำไปตอนแรกตีไปมันเหมือนมีน้ำหางไงตอนนั้นปุ๊บเอ๊ะเหี้ยมันนุยดีกว่าพอนุย
เหยียบกระเด็นเลยอะ
ตีเหยื่อ โอ้ยแม่
แล้วก็ตามมาถึงเรือเลย
ไปมา 3-4 โลลอยอยู่เนี่ยเมื่อกี้ หน้าเรือไอ้ข้างเรือเนี่ย โอ้โหลงไปแล้ว
ใช่ไหม
ตีใช่ ตีครับ ลงไปแล้ว ผมพูดลงไปแล้วไง
โอ้
โอ้แม่
โห
โคตรดุอ่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
แม่จะเอาให้ได้อ่ะ
ไอ้
โอ้ขนาดมันลงไปแล้วนะเนี่ยตีอย่างเงี้ย
เออ แล้วมันมาเงียบๆเลยนะเอ้า
ดำลือเลย เนี่ยตีอย่างเงี้ย
แล้วมันมาเงียบๆเลยนะเอ้าวูบปลาใหญ่เนาะ
ดำลือเลย ใหญ่ที่
ระวังระวัง
อุ้ยไม่รุด้
โอ ยหวานดำอ่ะ
อุ้ยของง้าง
โอ้โห
อุ้ยปลาดำโคตรใหญ่นะครับดุด้วย
โคตรใจอะ
ตัวเท่าขาเลยนะ นี่นะของง้างเลยครับ โอ้โห
ขนลุกว่ะ
ใหญ่จริงตัวเมื่อกี้นะดุด้วย
อืม
สุดยอด
ดู
ดูดิ โอ้มันใหญ่อะแล้วเบรกตายเลยไง
โอ้โหดู
เบรกมันไหลไม่ออกเลยไงเนี่ย
โอ้โห
ใหญ่จริงตัวเมื่อกี้
น่าจะโดนเพดานมันอะนี่เพดานมันเห็นหัวโดนเพดาน
แล้วมันใกล้ด้วยเนาะ
จิบแค่นิดเดียวทำไมมันตัวใหญ่จังวะ
โอ้แล้วมันดุมากเลยนะ เอาใหม่
5-6แล้วมั้งไม่เกี่ยว จิบยังก็ปลาตัวครึ่งโล
นุย ลงไปแล้วด้วย ตามมาแม่ง เห็นตัวดำลือ <laughs> โยนแปะตามไปหมาปูมมาเลยผาย โอ้โห
สะเก็ดไปนี่มันซ้ำนะ อาตามถึงเรือส่งถึงเรือทุกตัวเอาง่าย กิ่งหญ้าขยับเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้วนะโอ้โหนะแกว่งแกว่งแกว่ง
โอ้ย
โคตรโหดเลยว่ะโอ้โห
ยิบหายตามเลิกกัดเลิกกัดอีกมึง
ตัวครึ่งโลเองอ่ะ
โหด
วิ่งออกมาเห็นโมงเลย ดูตัวเล็กตัวน้อยดิไล่ตามไปเลย เอาเอา เอาเอายังไงก็เอาบอกแล้วอ่ะ
โดนอย่างเงี้ย แน่นๆจิบอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก
บอกแล้วมันขึ้นอยู่
จิบดักปิ๊บอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก
ยืนงงพักนึง ไม่เอา
สวิงสวิง
สวยสวยสวย วิ่งไม่เหมาะกับปลาเลย
ดักปิ๊บขึ้นมาเลยโอ้โห
ยังข้องใจยังไม่ใช่ <laughs> โอ้โหเลย ตัวมันพาดกอพงแล้ว
ยังยืนดูกันอยู่ได้นะ
ยังจะมาดูอีกอ่ะ โอ้โห โอ้สวิง
สุดยอดไซส์สวย โอ้ยตัวนี้ไซส์ใหญ่นะ หลังจาก เมื่อกี้นะ ของง้างนะครับ คือเมื่อกี้เราปิดเบรกตายแบบ โหดเลยไงดึงไม่ออกแล้วของง้างไปนะ แล้วก็มาเจอจิบในป่านะครับนี่เลยกับตัวนี้เลย เหยื่อ X เบสเต็มคำนะครับ นี่นะ เหยื่อเต็มคำ นี่นะครับ แกะกล่องมาเมื่อกี้ใหม่ๆ อันนี้สีชมพูยังไม่ได้แกะ นะ นี่เลยแกะกล่องมาใหม่ๆ X เบส ค่ายเต็มคำนะครับ โอเค ดูไซส์ปลากัน นี่นะ คันที่ใช้นะครับ G-Max Wolf เวท12 25 กลางป่า ครับ
ไม่ตะแกรง
แล้วก็ รอกนะครับ G-Max กัปตัน สาย PE G-Max ถัก8บวก1 PE 3แล้วก็สายฟลูโรคาร์บอน60 ปอนด์ของ G-Max แล้วก็กิฟนะครับของ ค่ายเต็มคำ โอ้โหมาดูปลากัน ไอตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ประมาณสัก4 โล โอ้โหไอตัวเมื่อกี้ไซส์ดำๆเมื่อกี้นะสุด โอ้โหเห็นตัวตอนที่กัดนี่สุดยอดอะไม่ต่ำกว่า 5-6 โลแน่นอน ตัวนี้ประมาณ4 โลนะครับ นี่ อ้วนตุ๊บ ชะโดแม่ทับแพ โอเคครับเดี๋ยวตามชมแต้มต่อไป
เฮ้ยคอกนี้ว่ะ ใช่แล้วนะเอาเลยลองดิมีตัว
ผมมาเจอคอกนะครับ คอกน่าจะลูกเริ่มโตละ เดี๋ยวเราลองตีผิวน้ำก่อน ป่วนนวดสัก 2-3 ไม้ ดูดิว่าจะโมโหหรือเปล่า ไป คอกชะโด
คน คนเริ่มหัวร้อน
เฮ้ยยังสวยอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยคอกเล็กนะ ขึ้น
แต่ออกดำละ
เป็นปั้นปั้นเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวเหรอ ที่เป็นปั้นนี่ข้าวเหนียวใช่ไหม
ตีสามไม้หาย
โอ้โห
โอ้ยเล็กอยู่
เฮ้ยจิบว่ะ
ฮะ
เหมือนจิบข้างลูกหรือเปล่าหรือว่าประกายขึ้นวะ มองเห็นตัวเลยน้ำตื้นอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยลอกเล็กอยู่เลย ตัวถ้าไปกันไปเอาดิขึ้นค้างงั้น ไปตีกลางมีแม่ด้วยมีแม่ด้วยไปตีตก
อุ้ย บุ้ยเลยวะ
<laughs> อย่างเงี้ย
ตีตก
แก้ไม่หาย
ตีตกกลางวงเลย บุยเลยนะ
นะผมเสียวว่ะ
ดีไม่ดีตึงเลยนะเมื่อกี้
ลองเช็คเบรกเช็คอะไรดีดิ
ดีไม่ดีมันตึงเลยนะเมื่อกี้
ใช่
โอ้โหถ้าตีเลยไม่ได้สักเยอะหน่อยนะ เลยอย่างนี้นะเมื่อกี้ ร้อยขึ้นเรือมันมา
แต่มีแม่แล้วกัน
มี นวดไปก่อน ขึ้นเรือมาอาจจะลงก็ถึง
นี่หัวเรียเลยขึ้นนะดูแล้ว
อุ้ยโหลูกมันกัดอ่ะ มันจะโหดไปไหนเนี่ย ลูกกัดวัดเบ็ดแล้วอ่ะ โคตรโหดอ่ะ
ตัวเท่าปลายคันเบ็ดนี่นะ มีเปนี่มัดเปนอนรอเลยเนี่ย
นี่เดี๋ยวจะทำให้ดู
เอาเลย
เดี๋ยวเรามาลองนี่กันหน่อย spinnerbait อยู่ไหน มาลอง spinnerbait เต็มคำกันหน่อย เต็มคำไหม แกะเลยใหม่ๆ
ตัวเบ็ด
ต้องอย่างนี้เนาะ
อืม
สุดยอดตัวเบ็ดอ่ะ เฮ้ยไม่ได้แล้วป่าที่นี่มันต้องสายโหดมึงเอาคันนี้ตีได้ไงบ้าเหรอ โห แม่ตัวเป็น10 โลแหมเอาคันปลาจิบตีได้ไงมันต้องนี่สายโหด <laughs> มันถึงจะสมควรกับตัวเบ็ด โห เมื่อกี้ดีไม่ดีโดนเลยนะผิวน้ำมันเนาะ ลอยตัวอยู่
ไม่เคยเห็นใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกไหม ใหญ่บอลหนาเลย
ด้วย โดนเลยไม้เดียวจบหรือเปล่า อุ้ยตบตบตบ
หืม
ตบเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จบเลยเหรอ
อุ้ย ไม้แรกก็ตบเลย อยู่กับที่ด้วย ตามสู้หรือเปล่า เดี๋ยวรู้จ้ะ แม่ขึ้นว่า ใช่ไหม
อืม
ขึ้นสั่งลูก
ลูกมันตัดสายช็อคมา
วางยากูเลยเหรอ
ใครกัดสายพี่นะแล้วเมื่อกี้
ไล่กัดสายพี่อีก่อนเลยเพราะแม่กูกัดแม่กูจะได้รอดเลยนะ โอ้โหเหลี่ยมมันจัดมากเลย
แม่สินน่าจะรุ่นนี้ว่างเยอะ
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วกัดกัด
หืม
ไม่โดน ลงเม็ด
อืม
พ่อมือ บึกเลยโอ้โห เดี๋ยวมึง กัดไหนวะกัดไฟหรือเปล่า ไม้มั่ง
ตัวเบ็ด VMC ทะลุทะลวง
กลางวงตะตองนี่ ตัวรอด สายก็เนี่ยโอ้ทีนี้เหมือนอย่างนี้ตาถ้าออกนอกอะ
กลางน้ำไป
มันจะคุมลูกจากหน่อย โอ้โหแล้วโอ้โห
ซับซับซับมาซับ
นอกนอกนี่ต้องโดนแล้ว
ซับ เดินงัดงัดยืนงัด
นอกนี่ต้องโดนแล้ว
โอ้ยนะ ระวังไหลนะ เดี๋ยวมันจะไหลนะ ฮะ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
โอ้
เอาลูกหมู
เอาตักไป
เอาตักหน่อยได้
โอ้ มันเพิ่งรู้ตัวแล้วไงวะ
รู้ตัว
โอ้
รู้ตัว
มันเพิ่งรู้ตัว
เพิ่งรู้ตัวนะ
ยอด
ไม่กี่ตักแต่แรกก็ดี
ลอยเหวอเลยตอนแรกอะ โอ้ยดึงเรือไปเลย
ถึงรู้ตัว นะย้อน
โอ้โหหลุดพอดี
อุ้ยเอาขึ้นไปก่อน
โอ
สมีก็ขาด้
ย
โอ้ยเพิ่งรู้ตัว
สุดยอด บอกแล้วเชื่อผมหรือยังว่าถ้ามันออกนอกอ่ะมันคุมลูกมันไม่ได้ มันต้องกัด สุดยอด เมื่อกี้มันลอยแม่งเหวอ นึกว่าปลามตายอยู่
เออ <laughs>
นี่นะครับ เบ็ดอย่างโหด กี้โดนปลายขางนิดเดียวนะ spinnerbait เต็มคำสุดยอด นี่นะครับ ตัวเบ็ดนี่โอ้โหไม่ต้องกลัวนะ ยังไงก็ ไม่ง้างง่ายๆตัวเบ็ดตัวนี้บอกเลย แข็งแรงมาก สำหรับ spinnerbait เต็มคำ ของมันต้องมีครับ แล้วก็นี่คันที่ใช้นะครับ โทมาน่า Black Pearl weight 20-40ปลาไซส์นี้นะหงาย แล้วก็รอก G-Max ตัวนี้เป็น G-Max Chiron นะครับ รอบ 6 แล้วก็สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3 แล้วก็สายฟลูโรคาร์บอน
มีสองตัว
60 ปอนด์ของ G-Max โอ้โห
วายวายวาย
มาดูไซส์กันนะ โอ้ ลูกหมูนี่หวะ ไหนบอกมีตัวเดียวมี2ตัว
มีสองตัวสองตัว
โอ้โห ตัวนี้ตัวผู้อ่ะดูแล้ววะ
คาง
นี่ครับเข้าแผลคาง หย่อนไม่ได้เดี๋ยวจะหลุดเมื่อกี้โอ้โหตักปุ๊บหลุดพอดี โคตรแรงป่าที่นี่ เอ้ย โอ้โห ประมาณ 5-6 โล โอ้โหดูความแรงนะ สุดยอด <laughs> ใส่ 5-6 โล เดี๋ยวตามอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ก็ฝากผลงานไปด้วย spinnerbait เต็มคำนี่นะผมแกะเมื่อกี้เลยใหม่ๆนี่นะครับ แกะเมื่อกี้เลย แกะปุ๊บตีปั๊บได้ พอดีเลยถ่ายรูปก่อนไปตามอีกตัวนึงดูเห็นจิบโวยวายไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยหนู ไหนวะหลัง
นะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอ
เขาว่าอยู่ชอบหลอกอ่ะ มันชอบหลอกกันนะ
อ๋อ บูม
โอ้
มาแล้ว หยุดจุบดูดดูดดูด
โห
ดูดดิดูดไม่ดูดวะ
แม่ง
แม่งน่าดูดไม่ดูด
โอ้โหแทงหัวมาแม่งโคตรสวยอะ
แล้วทำไมมันไม่ดูดอ่ะ แม่งน่าดูดไม่ดูดนะ
โอ้โหแม่งนี่ ยังไม่โดนอีกอะ
จิบปลาจิบชื่นตีที่ไม่มา
มัน
ไม่ดูดวะ
ดักไงกลัวมันตื่นมันจิบค่อนข้างตื่นแล้วเลื้อยมาเงี้ยก็ดักห่างๆ
มันไม่ดูดอ่ะ
แต่มันไม่ดูดก็เลยดักห่างหน่อยไง โอ้โห
มันวิ่งมาอย่างกระจรวด
เอ็กเบด3 โลได้ตรงเมื่อกี้
ใช่ไหม
ไม่รู้ นั่งปุ๊บอะไรมันติ๊กตรงนี้ ใช้เปล่าไม่รู้ตีไป เปิดให้ เปิดปุ๊บ นี่นะตี
ใช่ไหม
ใช่
โดนเลย
กลางน้ำเลย
โหดแต่แล้ว
โอ้ ติดทุกตัวเลยครับ
เอาลืมเก็บสายให้ ไปแล้วตัวเบ็ดรอนะแข้งไม่เป็นแล้ว
อด
ช้อนเองหลุดเลงนักเลงพอ
ผมว่างั้นที่โผล่หลุดไปหลายตัวแล้ว โอ้ ไอตัวเมื่อเช้าเปล่าวะเนาะ อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย โอ้โหแล้วปลาแม่งสะบัดโคตรเลยที่เนี่ย
ระวัง โอ้แม่ง
เรียบร้อยโอ้ยสำเร็จไว้
วงจิบกับวงมัดเบ็ดตกคนละที่กันเลยมันก็จะขึ้นมากัด
โคตรโหดอะ ตีชิดมากเลยนะครับเมื่อกี้ คือ มันจิบอะหัวมันลงไปละ ทีนี้ผมตีอะ ไม่ต้องได้ ทีนี้ผมตีนะ มัน ตกปุ๊บ พอเหยื่อมันขึ้นน้ำเร็วนะครับเหยื่อตัวเนี้ย แก๊กตูมเลย สุดยอด โอ้โหวันนี้คือปลาดำเนี่ยหลุดไปตอนเช้าเนี่ยโหใจเสียเลย ยังดียังได้ ขึ้นมาแต้มที่3แล้ว ครับคันที่ใช้ G-Max Whoop เวท 12-25 นะครับแล้วก็ลอกนะครับ ของ G-Max กัปตัน รอบ 7 นะครับปั่นผิวน้ำ สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3 นะครับ แล้วก็สายฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max สุดๆวันนี้ ปลามันค่อนข้างหายากนะปลาจิบ ฤดูหนาว เรามาดูเหยื่อกัน ทะลุคาง ทะลุคางเลย นี่นะครับเหยื่อ X เบส ของ เต็มคำอุ้ย ยอมเลย
แรง
ปลาที่นี่แรงจริง สุดๆ X เบสของค่ายเต็มคำนะครับเป็นใบเคาะอลูใบเคาะนะ ขึ้นน้ำไวมาก สุดยอด โหปลามา4 โล อ้วนตุ๊บ ยามเย็น สำเร็จครับวันนี้แต้มที่3โอ้โหกว่าจะ หาตัวเจอ กว่าจะจิบได้ตัวนี่สุดมาก โอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
คันสวยเดียวสะท้อนคิว
สะท้อนเลยไหมคันอะ สะท้อนเขียวแดง น้ำตาลม่วงมีครบ
โหดจริงๆโหดจริงๆ
แม่งโคตรโหดเลยตัวเนี้ยแล้วจุดเดียวกับที่จิบเมื่อเช้าที่มันไล่มาแล้ว
นู่นไง
ครับวันนี้ก็ พอได้สนุกพอได้มันนะครับกับ ชะโดจิบ แล้วก็ชะโดแม่คอก ที่อ่างเก็บน้ำแม่ทะแพก็อากาศเย็นครับมืดเร็วมากเนี่ย5 โมงกว่าจะมืดละเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะหมดแสงละ ก็พอได้สนุกนะครับ วันนี้ก็มาเทสอุปกรณ์ของ G-Max และโทมาน่า แล้วก็เหยื่อจากค่ายเต็มคำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับบ้านกันเลย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้า ว่า เรา จะพาไปตกปลาที่ไหนกัน อีก โอเคครับ บายบาย
ฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ยังจะขอสู้ต่อไป ชนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ จะรักเมืองไทย จะรักเมืองไทย รักเมืองไทย